คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมคนธรรมดาถึงมีจิตใจแกร่งดุจอินทรีย์ โดยที่ไม่ต้องออกบวชหรือเข้าวัด วันนี้เราจะเปิดเผย สูตรลับอินทรีย์ ห้า ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยิน อาจทำให้คุณตกใจและคิดไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อยากให้ผู้ชมรู้สึกอยากติดตามต่อจนจบครับ กลางคืนเงียบงัน เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ ใบไม้สั่นไหวเหมือนเสียงกระซิบจากวิญญาณเก่า ก่อนเดินลัดเลาะผ่านป่าทึบ แสงไฟจากโทรศัพท์สาดส่องแค่ไม่กี่ก้าวข้างหน้า กลิ่นดินชื้นกับเหงื่อของตัวเองตลับอวน หัวใจเขาเต้นแรง เหงื่อไหลลงขมับ ฝีเท้าช้าลงทุกย่างก้าว เขามาตามหาครูบาขรัว ผู้ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำลึกเพื่อฝึกอินทรีย์ ห้า คำเล่าลือบอกว่าผู้ใดพบเจอจะได้รู้วิธีฝึกจิตให้แกร่ง แต่ไม่มีใครเล่าว่าต้องผ่านอะไรมาก่อนถึงจะถึงจุดนั้น กรมองค์ไปรอบตัว เงาไม้ยาวเหยียดเหมือนมือกำลังจะคว้าเขาไว้ เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมากับสายลม กลับไปยังไม่พร้อม เขาสะดุ้ง หมุนตัวกลับทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มือกำไฟฉายแน่น เขาเดินต่อไปแม้หัวใจบอกให้วิ่งหนี ทันใดนั้น พื้นใต้เท้าโยบลง เขาร่วงลงไปในโพรงมืด ร่างกระแทกพื้นดินเย็นเฉียบ กลิ่นเลือดจางๆลอยขึ้นจมูก แขนถลอกเสื้อขาด เมื่อสายตาปรับกับความมืด เขาเห็นสัญลักษณ์แปลกตา วาดอยู่บนผนังหินรอบตัว ภาพดวงตา ภาพเปลวไฟ ภาพมือที่หักงอ เสียงแหบพร่าดังขึ้นจากความมืด เจ้ามาเร็วเกินไป เขาไม่เห็นว่าใครพูด แต่รู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ข้างหลัง ลมหายใจเย็นเฉียดปะทะต้นคอ มือสั่นเทาเอื้อมหยิบก้อนหิน พลันแสงไฟวาบขึ้นกลางถ้ำ สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ร่างชายชราผิวซีดเผือด ตาทั้งสองข้างเป็นโพรงว่างเปล่า แต่ยิ้มของเขากว้างเกินธรรมดา เจ้าต้องเลือก เสียงนั้นกระซิบอีกครั้ง จะแกร่งขึ้นหรือจะสติแตกณที่นี่ กรพยายามหายใจลึก หัวใจเขาเต้นถี่ เสียงของตัวเองสะท้อนกลับมาจากผนังหิน เขาเดินเข้าไปใกล้ชายชรา แต่ยิ่งเข้าใกล้ ร่างนั้นก็เริ่มสั่นไหว เปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นตัวของเขาเอง ตัวเขาที่ไร้ดวงตา ยืนยิ้มอยู่ พูดช้าๆ ว่า อินทรีย์ห้าข้อแรกคือศรัทธา เสียงหัวเราะดังลั่นถ้ำ ผนังเริ่มสั่น เศษหินร่วงลงมา กรกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงออกจากปาก เขาพยายามวิ่งหนี แต่ร่างเหมือนถูกตรึงกับพื้นดิน แสงไฟดับวูบ ความมืดกลืนทุกอย่าง รวมถึงความคิดสุดท้ายของเขา เสียงหัวใจยังเต้น แต่เหมือนเป็นเสียงของคนอื่น ไม่ใช่ของเขาเอง ภายในความมืด เขารู้สึกถึงแรงบีบที่อก เหมือนมือมองไม่เห็นกำลังกดลง แล้วแสงจางๆก็เริ่มปรากฏ จากด้านใน จากข้างในตัวเขาเอง เขาเห็นภาพในหัว แม่ร้องไห้อยู่หน้าบ้าน เพื่อนร่วมงานมองเขาด้วยความผิดหวัง ตัวเขานั่งอยู่ในห้องมืดกับขวดเหล้าเปล่า เสียงหนึ่งกระซิบ เจ้าหนีความจริงไม่ได้ เขาหายใจถี่ แต่แล้ว แสงสว่างสาดเข้าตา เขายืนอยู่ในลานหิน ตรงกลางลานมีแท่นหินเก่า สลักตัวอักษรโบราณว่า วิริยะ เสียงก้องขึ้นรอบตัว ข้อที่สอง ความเพียร พื้นหินเริ่มร้อนขึ้น เท้าเขาเหมือนจะละลายติดกับดิน แต่เขาไม่ล้ม เขาเดิน แม้จะเจ็บ แม้จะกลัว แม้ร่างจะสั่น ทุกย่างก้าว ภาพอดีตของเขาปรากฏขึ้นรอบตัว เขาเคยโกหก เคยทำร้ายคนที่รัก เคยละทิ้งความฝัน แต่เขายังเดิน มือทั้งสองกางออก รับความร้อนรับความจริง ก้าวต่อไปข้างหน้า จนถึงประตูหิน บนบานประตู สลักคำว่า สติ เขาเอื้อมมือแตะ ทันใดนั้น กระแสจิตบางอย่างพุ่งเข้าสมอง เขามองเห็นความคิดตัวเอง เหมือนแม่น้ำสายหนึ่ง บางช่วงขุ่นบางช่วงใส แต่ล้วนเป็นเขาเอง เสียงกระซิบกลับมา ข้อที่สาม สติ เขาเริ่มเข้าใจ ว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่กับดัก แต่คือการเผชิญหน้ากับตัวตน เขาหลับตา ปล่อยให้ภาพทุกอย่างไหลผ่าน ไม่หนีไม่ผลักไส เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง เขาไม่อยู่ในถ้ำแล้ว แต่ยืนอยู่ในทุ่งโล่ง หญ้าสีเขียวขจี ลมเย็นพัดแผ่วเบา เบื้องหน้า มีพระรูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพธิ์ก่อนเดินเข้าไปใกล้ พระรูปนั้นลืมตาขึ้น ยิ้มบางๆ แล้วกล่าวว่า เจ้าผ่านมาได้ไกลกว่าที่คิด ก่อนย่อตัวลง เหงื่อยังเต็มแผ่นหลัง แต่หัวใจกลับสงบ ข้อที่สี่คือ สมาธิ เสียงพระสงฆ์กล่าวช้าๆ แต่เจ้าต้องค้นหาข้อสุดท้ายด้วยตัวเอง ก่อนเงยหน้าขึ้น แววตาเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะเขาไม่กลัว แต่เพราะเขาพร้อมจะเผชิญ ในใจเขามีเพียงคำถามเดียว ข้อสุดท้ายคืออะไร พระสงฆ์ยิ้ม แต่ไม่ตอบ เพียงแค่หลับตา ราวกับส่งคำตอบผ่านความเงียบ พรมองค์ไปรอบตัว เสียงนกร้อง แสงแดดอ่อนสาดผ่านใบโพธิ์ โลกทั้งใบเงียบสงัด แต่กลับเต็มไปด้วยพลังบางอย่าง เขานั่งลง หลับตาตาม หายใจเข้า รับรู้ทุกเสียง กลิ่นหญ้าเปียก ลมหายใจอุ่นในจมูก จังหวะหัวใจเต้นช้าเป็นจังหวะ หายใจออก ปล่อยภาพในหัวให้จางหาย ปล่อยความคาดหวัง ปล่อยคำถาม เวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่รู้ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงภายในใจ ไม่ใช่เสียงของใคร แต่เป็นเสียงของตัวเขาเอง อุปัญญา เสียงนั้นชัดเจน เขาลืมตาขึ้น โลกยังเหมือนเดิม แต่เขาไม่เหมือนเดิม เขายิ้มออกมา เบาแต่มั่นคง พระสงฆ์ยังหลับตาอยู่ แต่เอ่ยขึ้นว่า ข้อสุดท้ายเจ้ารู้แล้ว กรพยักหน้า ไม่ต้องพูดอะไร เขาเข้าใจแล้ว อินทรีย์ห้า ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา ไม่ใช่ของที่ต้องบวชเพื่อได้มา แต่ต้องกล้าดิ่งลึกลงในใจตัวเอง เผชิญหน้าความกลัวความผิดพลาดและความจริง เขาลุกขึ้น เท้าก้าวเบา แต่แน่น หัวใจไม่สั่น แต่เปิดรับทุกอย่าง เบื้องหน้าคือทางกลับบ้าน แต่เขารู้ว่า เขาจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ก้าวแรกบนทางดิน เสียงใบไม้แห้งแตกใต้ฝ่าเท้า กลิ่นลมหอมของดินหลังฝน ทำให้ใจเบาสบายอย่างประหลาด ไม่มีเสียงกระซิบจากเงามืด ไม่มีฝันร้ายหลอกหลอน มีเพียงเสียงของธรรมชาติ ที่ประสานกับลมหายใจของเขาเอง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี แสงอาทิตย์สาดทองอ่อน ส่องผ่านหมอกบางที่ลอยคลอไปตามไหล่เขา เขาเดินผ่านลำธาร หยุดลงชั่วครู่ ล้างหน้าในน้ำเย็นใส หยดน้ำกระเซ็น เหมือนชำระใจไปพร้อมกัน เขามองภาพสะท้อนตัวเองในสายน้ำ ไม่ใช่ชายที่สับสน ไม่ใช่ผู้หนีอดีต แต่คือผู้ที่เลือกจะเข้าใจมัน ในกระเป๋าเสื้อ มีสมุดบันทึกเก่า เขาหยิบขึ้นมาเปิดหน้าแรก บันทึกคำเดิมที่เคยเขียนไว้ ฉันไม่รู้ว่าฉันคือใคร เขาหยิบปากกา เขียนบรรทัดใหม่ใต้ข้อความนั้น แต่วันนี้ฉันพร้อมจะรู้จัก สายลมพัดอีกครั้ง แรงแต่ไม่หนาว เหมือนเสียงต้อนรับจากโลก เบื้องหน้า หมู่บ้านเล็กๆค่อยๆปรากฏไกลๆ เสียงคน เสียงเด็กหัวเราะ กลิ่นอาหารลอยมาตามลม กรยิ้ม ไม่ใช่เพราะจบการเดินทาง แต่เพราะรู้ว่า การฝึกจิตเพิ่งจะเริ่มต้นจริงๆตอนที่กลับมาใช้ชีวิต อินทรีย์ห้า ไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่คำสอนลึกลับ แต่คือเครื่องมือ ที่ซ่อนไว้ในทุกลมหายใจ ในทุกการเลือก ในทุกความเจ็บปวดและการให้อภัย เขาก้าวเข้าสู่หมู่บ้าน รอยยิ้มยังอยู่บนใบหน้า และภายในใจของเขา สงบมั่นคงและกล้าแกร่งอย่างแท้จริง ผู้คนเริ่มหันมามอง บางคนจำเขาได้ บางคนสบตาแล้วยิ้มตอบ ไม่มีคำถาม ไม่มีคำพิพากษา มีเพียงการต้อนรับที่เงียบงาม เด็กคนหนึ่งวิ่งผ่านมา หัวเราะเสียงใส ทำให้หัวใจเขาอบอุ่น เหมือนเสียงนั้นปลุกชีวิตบางอย่างในตัวเขาขึ้นมาอีกครั้ง เขาเดินผ่านหน้าร้านเก่า เจ้าของร้านชะงักเมื่อเห็น แต่ก็พยักหน้าให้ช้าๆ ก่อนพนมมือ โน้มตัวเล็กน้อย แสดงความเคารพจากใจ ร้านกาแฟเล็กๆที่เขาเคยนั่งหนีปัญหา วันนี้เขาเดินเข้าไป นั่งที่โต๊ะเดิม แต่ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เขาสั่งกาแฟร้อน จิบช้าๆ รับรู้ถึงความขมและความหอมในเวลาเดียวกัน โต๊ะข้างๆมีคนกำลังพูดถึงความเครียดในชีวิต เรื่องงานเรื่องความรักเรื่องที่ไม่มีใครเข้าใจ เขาหันไปมอง สบตากับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เหมือนกำลังกลั้นน้ำตา เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่ยิ้มให้อย่างจริงใจ รอยยิ้มที่ผ่านความกลัวความเจ็บปวดและการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว หญิงสาวยิ้มตอบ เหมือนรับรู้ได้ว่าเขาเข้าใจ เสียงในใจของเขากระซิบอีกครั้ง เบาแต่ชัดเจน อินทรีย์ห้าไม่ได้มีไว้แค่เพื่อเข้าใจตัวเอง แต่เพื่อเข้าใจผู้อื่นด้วยหัวใจที่ไม่ตัดสิน เขายิ้มอีกครั้ง ยกแก้วกาแฟขึ้น ดื่มอึกสุดท้าย ลมหายใจเต็มปอด และภายในใจของเขา เงียบ นิ่ง แกร่ง เหมือนภูเขาใหญ่ที่ไม่มีวันสั่นคลอน เสียงกระดิ่งประตูร้านดังเบาๆ เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามา หน้าตาอ่อนล้าใต้ตาคล้ำ นั่งลงอย่างแรงเหมือนแบกโลกทั้งใบ พรหมองค์เด็กหนุ่มเงียบๆ เห็นตัวเองในอดีตซ้อนทับอยู่ตรงหน้า ความสับสนความเหนื่อยล้าความไม่รู้จะไปทางไหน เด็กหนุ่มเปิดสมุดจด ขีดเขียนบางอย่างด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ถอนหายใจเฮือกใหญ่ จากนั้นก็จ้องหน้ากระดาษนานนับนาที ก็ลุกขึ้น ถือแก้วเปล่าไปวางที่เคาน์เตอร์ แล้วเดินกลับมา นั่งลงที่โต๊ะข้างเด็กหนุ่ม ไม่พูดอะไร ไม่ถามแม้แต่คำเดียว เพียงแค่อยู่ตรงนั้น เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้น เหมือนรู้ตัวว่าไม่ได้อยู่คนเดียว ดวงตาเขามีน้ำตาเอ่อเล็กน้อย แต่ไม่ยอมให้ไหลลงมา กรพยักหน้าให้เบาๆ แววตานิ่งแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ บางที เด็กหนุ่มเอ่ยเสียงแผ่ว ผมไม่รู้ว่าควรเริ่มจากตรงไหนเลย กรหายใจเข้า ช้า ลึก แล้วพูดเพียงแค่ประโยคเดียว เริ่มจากการไม่หนี เด็กหนุ่มนิ่ง ขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ก็เหมือนคำพูดนั้นค่อยๆซึมลงหัวใจ แล้วหลังจากนั้นล่ะ เขาถาม กรยิ้ม ยิ้มที่นิ่ง ไม่ใช่ยิ้มให้กำลังใจแบบผิวเผิน แต่เป็นยิ้มของคนที่เคยล้มและลุกขึ้นมาได้ ศรัทธาในสิ่งที่ดีในตัวเอง เพียรทำแม้จะยังไม่แน่ใจ มีสติแม้ใจจะสั่น ตั้งมั่นแม้โลกจะโอนเอ็น แล้วปัญญาจะตามมาเอง เด็กหนุ่มเงียบ ก้มหน้ามองสมุด แล้วเขียนคำใหม่ลงไปช้าๆ ไม่ใช่คำถาม แต่เป็นความตั้งใจ ก็ลุกขึ้นอีกครั้ง หยิบเป้ เดินออกจากร้าน ทิ้งไว้เพียงกลิ่นกาแฟอุ่น และพลังเงียบๆ ที่เปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นวันเริ่มต้นใหม่สำหรับใครบางคน แสงแดดยามสายสาดลงบนถนนหน้าร้าน กรเดินอย่างมั่นคง ใบหน้าไม่เร่งรีบ แต่แววตาแน่วแน่ ผู้คนเดินสวนไปมา แต่ละคนแบกเรื่องราวของตัวเองไว้ในแววตา บางคนยิ้ม บางคนเหม่อ บางคนเหมือนกำลังจะร้องไห้ กรมองค์พวกเขา ไม่ใช่ด้วยความสงสาร แต่ด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง เพราะเขาเคยผ่านจุดนั้น เคยจม เคยแตกสลาย เคยเงียบจนได้ยินแค่เสียงของความว่างเปล่า ตอนนี้ เขาไม่ได้ดีไปกว่าคนอื่น แค่รู้วิธีจะอยู่กับความไม่แน่นอน โดยไม่จมหาย หน้าวัดเก่าๆปรากฏขึ้นตรงหน้า วัดที่เขาเคยผ่านบ่อยครั้งแต่ไม่เคยเข้า วันนี้เขาเดินเข้าไป ช้าๆ เหมือนเคารพทุกก้าว ลานวัดเงียบ เสียงลมผ่านใบไม้ กลิ่นธูปลอยจางๆ เขาถอดรองเท้า เดินขึ้นศาลา กราบพระพุทธรูปด้วยใจสงบ มือทั้งสองประนม ไม่ใช่เพื่อขอ แต่เพื่อขอบคุณ ขอบคุณบทเรียนทุกบท แม้จะมาในรูปของความเจ็บปวด ขอบคุณความกลัว ที่สอนให้เขารู้จักกล้า ขอบคุณความหลงทาง ที่พาเขามาพบหนทางภายใน เขานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่คิด ไม่ฝืน ไม่เร่ง เพียงแค่นั่งอยู่กับลมหายใจ ในศาลาไม้เงียบสงบ ท่ามกลางเสียงธรรมชาติที่ไม่เคยหยุดพูด ไม่ใช่เสียงของพระ ไม่ใช่เสียงของตำรา แต่เป็นเสียงของจิตที่กลับมาอยู่กับตัวเอง เสียงของอิสรภาพ ที่ไม่ต้องวิ่งหนี ไม่ต้องไขว่คว้า แค่เพียงอยู่ตรงนี้อย่างแท้จริง แดดสายไล่ผ่านระเบียงศาลา เงาของใบโพธิ์พาดลงบนพื้นไม้เก่า แผ่นไม้ส่งเสียงเมื่อสายลมพัดผ่าน กรยังคงนั่งนิ่ง เปลือกตาหลับ หายใจเข้า ลึก หายใจออก ยาว ไม่มีความคิดใดพุ่งเข้ามา ไม่มีความรู้สึกใดพัดพาออกไป มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยชีวิต เขาไม่ได้พยายามทำใจให้สงบ เพราะใจมันสงบโดยไม่ต้องพยายาม ข้างศาลามีเสียงฝีเท้าเบาๆ เป็นเด็กหญิงในชุดนักเรียน อุ้มแมวตัวหนึ่งเดินเข้ามา เธอชะงักเมื่อเห็นเขานั่งนิ่ง แล้วยิ้มเล็กๆ ก่อนจะนั่งลงข้างศาลาเงียบๆ แมวกระโดดลงจากอ้อมแขน เดินเข้ามาใกล้ก่อน แล้วนอนลงบนตักเขาโดยไม่มีความกลัว เขาลืมตาขึ้นช้าๆ สบตาแมว เหมือนต่างฝ่ายต่างรับรู้ถึงกัน โดยไม่ต้องใช้คำพูด เด็กหญิงเอ่ยขึ้นเบาๆ ลุงเป็นพระเหรอคะ ก่อนยิ้มน้อยๆ ส่ายหัวช้าๆ เปล่าหรอก แต่ลุงดูเหมือนเข้าใจอะไรบางอย่าง เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ไม่ตอบในทันที แล้วพูดเพียงว่า ลุงแค่เคยหลงทางและกล้าหยุดเดินสักพัก เด็กหญิงยิ้ม กอดเขามองไปยังลานวัด แมวยังนอนนิ่งบนตักเขา เงาแดดเคลื่อนช้าๆ แสงสีทองสาดผ่านร่มโพ เหมือนเวลาหยุดหมุนในช่วงสั้นๆที่ทุกสิ่งพอดีแล้วในจังหวะนั้น เขาไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อสอนใคร ไม่ได้กลับมาเพื่อเป็นผู้นำ แต่เพียงเพื่ออยู่ อยู่ตรงนี้ อย่างที่เขาเป็น โดยไม่ต้องหลบซ่อน ไม่ต้องแข็งแกร่งเกินจริง ไม่ต้องเรียกร้องอะไรจากโลก อินทรีย์ห้าได้ซึมลึก ไม่อยู่ในถ้อยคำ ไม่อยู่ในพิธี แต่อยู่ในวิธีที่เขามองโลก และในวิธีที่เขาให้อภัยตัวเอง แมวยังหลับตาพริ้ม ขยับหางเบาๆตามลมหายใจของกร เด็กหญิงยังกอดเข่า เงียบแต่ไม่อึดอัด เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ ใบโพไหวเป็นจังหวะ เหมือนกำลังสวดมนต์ด้วยภาษาของธรรมชาติ พรมองค์ไปยังท้องฟ้า เมฆเคลื่อนช้า แสงสว่างลอดผ่านฟ้าโปร่ง กระทบใบหน้าเขาพอดี ในแววตามีแสงสะท้อนของฟ้า แต่ลึกลงไปกว่านั้น มีแสงของคนที่เคยแตกสลาย และประกอบตัวเองขึ้นใหม่อย่างเงียบงาม เขาลูบหัวแมวเบาๆ แล้วพูดกับเด็กหญิง เวลาที่เราหลงทาง บางครั้งมันคือโอกาส ให้เราได้รู้จักทางของตัวเองจริงๆ เด็กหญิงพยักหน้า แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เธอรับรู้ถึงความจริงในคำพูดนั้น ก็ลุกขึ้น แมวโดดลง เดินวนรอบขาเขาช้าๆ เขามองออกไปยังทางเดินหน้าวัด ผู้คนเริ่มทยอยเข้ามา บางคนถือดอกไม้ บางคนพาเด็กๆมาเรียนพุทธศาสนา เขายิ้มกับภาพตรงหน้า ไม่ใช่เพราะมันพิเศษ แต่เพราะมันคือธรรมดาที่เขาเคยมองข้าม วันนี้ เขาไม่ได้ต้องการพิสูจน์อะไร ไม่ต้องหนีอะไรอีก แค่ใช้ชีวิต ด้วยจิตที่ไม่หลง และใจที่ไม่แข็งกร้าวเกินไป เขาก้าวลงจากศาลา เดินไปตามทางหินเล็กๆ ท่ามกลางเสียงธรรมดาของโลก แต่ละก้าวที่เหยียบ มั่นคง แผ่วเบา เหมือนรู้แล้วว่า เส้นทางที่แท้จริง ไม่เคยอยู่ไกลจากหัวใจของเราเลย กรเดินต่อไปอย่างไม่รีบร้อน ลมหายใจสอดคล้องกับก้าวเดิน ใจสงบเหมือนได้กลับบ้านหลังจากการเดินทางไกล เสียงนกร้องเพลงแผ่วเบา ใบไม้สั่นไหวในสายลม ธรรมชาติรอบตัวเคลื่อนไหวอย่างเรียบง่ายและสงบ ในใจเขา ความกลัวที่เคยปกคลุมค่อยๆ จางหาย เหลือเพียงความมั่นคงและความพร้อมที่จะเผชิญหน้า เขานึกถึงอินทรีย์ ห้า ที่ไม่ใช่แค่คำสอน แต่เป็นการเดินทางของจิตใจ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญา ทุกครั้งที่ใจหวั่นไหว เขาจะหยุด กลับมาสูดลมหายใจ และเตือนตัวเองถึงสูตรลับที่ค้นพบ เขาหยุดยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ทอดสายตามองฟ้าเปิดกว้าง รู้สึกได้ถึงความกว้างของโลก และความลึกของจิตใจตัวเอง ในความเงียบนี้ เขาได้ยินเสียงของตัวเองชัดเจนขึ้น เสียงที่ไม่เคยหลอกลวง แต่เป็นเสียงของความจริงแท้ กรยิ้มอย่างอบอุ่น พร้อมกับก้าวใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม เส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่เขาเชื่อมั่น เพราะครั้งนี้ เขาไม่ได้เดินคนเดียว เขามีกำลังใจ มีกระบวนการฝึกฝนใจ และที่สำคัญที่สุด เขามีตัวเอง ที่แกร่งและสงบอย่างแท้จริง แสงเย็นยามเย็นค่อยๆลาดลงบนท้องฟ้า สีส้มอมชมพูผสมผสานกับสีครามเข้ม สร้างภาพที่งดงามและเงียบสงบจนใจรู้สึกหยุดนิ่ง กรเดินไปเรื่อยๆ รู้สึกถึงความอบอุ่นในอก เหมือนได้กลับมาเจอเพื่อนเก่า ที่อยู่ในตัวเองเสมอมา เสียงฝีเท้าของเขากระทบพื้นดินอย่างมีจังหวะ ทุกก้าวเหมือนทุกลมหายใจพาเขาเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น เขาหยุดอีกครั้ง ล้วงมือในกระเป๋า หยิบสมุดเล่มเล็กออกมา เปิดหน้ากระดาษขาว เขียนด้วยลายมือที่มั่นคงว่า อินทรีย์ห้าคือกุญแจ ที่เปิดประตูใจให้พบกับความสงบและความเข้มแข็ง แม้ไม่ต้องบวช แต่ทุกคนก็สามารถฝึกฝนได้ แค่กล้าหยุดนิ่งและมองเข้าไปในใจตัวเอง ลมพัดผ่านใบไม้ เหมือนโลกกำลังตอบรับคำพูดนั้นด้วยความเงียบสงบ กรพับสมุดเก็บ ยิ้มบางๆ และก้าวเดินต่อไป พร้อมกับหัวใจที่ไม่หวั่นไหว ครั้งนี้ เขารู้ดีว่า ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆ เขามีอินทรีย์ ห้า และใจที่แกร่งพอจะเผชิญทุกสิ่งได้อย่างมั่นคง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่ไม่ต้องออกบวชก็แกร่งได้อย่างแท้จริง เมื่อประตูบ้านเปิดออก กลิ่นหอมของข้าวใหม่และความอบอุ่นของครอบครัวต้อนรับเขา เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยค่อยๆเติมเต็มพื้นที่ว่างในใจ ก่อนเดินเข้าไป รู้สึกได้ถึงความผูกพันที่แท้จริง ไม่ใช่แค่กับคนอื่น แต่กับตัวเองที่พร้อมจะเปิดใจ คืนนี้ เขาจะนอนหลับอย่างสงบ ไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหา แต่เพราะใจเขาเข้มแข็งพอที่จะเผชิญหน้า อินทรีย์ห้า ไม่ใช่แค่สูตรลับฝึกจิต แต่เป็นเส้นทางของชีวิต ที่เขาเลือกเดินด้วยความกล้าหาญ ในความมืดและความสงบ กรรู้สึกว่า นี่คือการเริ่มต้นที่แท้จริง ของชีวิตที่แกร่งและสงบอย่างยั่งยืน และเขาก็พร้อม ที่จะเดินต่อไปด้วยหัวใจที่ไม่เคยหวั่นไหวอีกครั้ง ในคืนที่เงียบสงัด กรนั่งมองดวงดาวจากหน้าต่าง แสงดาวเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทาง ที่เฝ้าฟังความคิดในใจ เขาคิดถึงวันที่ผ่านมา ทุกความเจ็บปวดทุกความกลัว ที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เขาหลงทาง แต่ตอนนี้ เขาไม่หวาดกลัวอีกแล้ว เพราะได้เรียนรู้ที่จะยืนหยัด ด้วยอินทรีย์ห้าที่เป็นเสมือนกระจาย เสียงลมพัดผ่านใบไม้ พัดพาความสงบเข้ามาเติมเต็มหัวใจ ทำให้เขารู้สึกเป็นอิสระ เหมือนได้บินสูงขึ้นไปในท้องฟ้า กรยิ้มอย่างสงบ รู้ว่าชีวิตนี้จะยังมีบททดสอบอีกมาก แต่เขาเชื่อมั่นว่า ด้วยจิตใจที่แกร่งขึ้นนี้ ไม่มีอะไรจะมาทำลายเขาได้อีกต่อไป และในค่ำคืนนี้ เขานอนหลับอย่างมีความหวัง พร้อมกับความมั่นใจว่า พรุ่งนี้จะเป็นวันใหม่ที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง และการเติบโตของจิตใจที่แท้จริง แสงแรกของรุ่งเช้าสาดส่องผ่านผ้าม่านบาง ฮ่าฮ่า กรลืมตาขึ้นด้วยความรู้สึกสดชื่นและเบิกบาน เสียงนกร้องเพลงอยู่ไกลๆเป็นสัญญาณของวันใหม่ที่เริ่มต้น เขาลุกขึ้นจากที่นอน ยืดเส้นยืดสายด้วยความรู้สึกมั่นคง เหมือนร่างกายและจิตใจได้รับการเติมเต็ม ในหัวใจยังคงก้องกังวานคำสอนของอินทรีย์ ห้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญา เหมือนเป็นแสงสว่างนำทางในทุกก้าวเดิน ก่อนเปิดประตูบ้านออกไปสู่อากาศสดชื่น พร้อมกับความตั้งใจใหม่ที่จะเผชิญชีวิตด้วยใจแกร่ง ไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงหรือความยากลำบาก เขาเดินออกไปในโลกกว้าง ไม่ใช่เพื่อหลบหนี แต่เพื่อสร้างสรรค์และเข้าใจชีวิตในทุกมิติ และในทุกลมหายใจที่ถ่ายเทออกมา เขารู้สึกถึงความอิสระ ที่เกิดจากการฝึกฝนจิตใจอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องออกบวช แต่เป็นการบวชใจด้วยตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อกรก้าวเดินออกไปยังถนนสายหลัก แสงแดดอบอุ่นสาดส่องลงบนใบหน้า เสียงผู้คนและรถราผ่านไปมาอย่างคึกคัก แต่ใจเขากลับสงบและมั่นคง เขาไม่รีบร้อนไม่เร่งเร้า ทุกก้าวเป็นไปอย่างมีสติ รับรู้ทุกสัมผัสที่ผ่านเข้ามา ลมหายใจลึกและสม่ำเสมอ ในใจเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณทุกบทเรียนที่เคยเจอ ทุกความล้มเหลวที่ทำให้เขาเข้มแข็ง และทุกความกลัวที่ช่วยให้เขากล้าหาญ อินทรีย์ห้าไม่ใช่แค่คำสอน แต่เป็นพลังที่ช่วยชุบชีวิต จิตใจที่เคยอ่อนแอให้แกร่งขึ้น พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิต กรยิ้มให้กับตัวเองในกระจกหน้าร้าน เห็นภาพสะท้อนของคนที่ผ่านการเปลี่ยนแปลง ที่ไม่ใช่แค่ภายนอกแต่ลึกลงไปถึงแก่นใจ วันนี้เขาเดินไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่แข็งแรง พร้อมเผชิญทุกความท้าทาย โดยไม่หวั่นไหวอีกต่อไป ขณะที่กรเดินผ่านสวนสาธารณะ เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วและกลิ่นดอกไม้หอมอ่อนๆลอยมาเบาๆ ทุกสิ่งรอบตัวดูสดชื่นและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา เขาหยุดยืนใต้ต้นไม้ใหญ่ ทอดสายตาไปยังท้องฟ้าเปิดกว้าง รู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างตัวเขาและธรรมชาติ ใจเขาเต้นอย่างมั่นคง ไม่ใช่เพราะความกลัวหรือความกังวล แต่เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งของความสงบและความมั่นใจ เขารู้ว่าเส้นทางนี้ยังยาวไกล มีความท้าทายและอุปสรรคคอรออยู่ข้างหน้า แต่ด้วยอินทรีย์ห้าที่ฝึกฝนมา เขาพร้อมจะก้าวเดินไปอย่างไม่หวั่นไหว กรยิ้มบางๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก้าวเดินต่อไป พร้อมกับใจที่แกร่งและสงบ เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและแสงสว่างใหม่ในชีวิต แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านกิ่งไม้ สะท้อนเป็นลวดลายบนพื้นดิน กรหยุดเดิน หลับตาลงช้า ฮ่าฮ่าในความเงียบสงัดนั้น เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นอย่างชัดเจน ทุกจังหวะคือการเตือนให้รู้ว่า ชีวิตยังคงเคลื่อนไหว เขาคิดถึงอินทรีย์ ห้า และรู้สึกว่ามันไม่ใช่เพียงการฝึกจิตใจ แต่เป็นการปลุกชีวิตให้ตื่นเต็มที่ กรเปิดตาขึ้น มองไปรอบตัวด้วยสายตาที่มั่นคง รู้สึกถึงพลังที่เต็มเปี่ยมในร่างกายและใจ เขายิ้มกว้าง พร้อมกับคำมั่นในใจ ว่าจะใช้ชีวิตนี้อย่างแท้จริง ไม่หลงทาง ไม่หวั่นไหว และเต็มไปด้วยความสงบที่แกร่งกล้า แล้วเขาก้าวเดินต่อไป อย่างมั่นใจ ก้าวแรกของการเดินทางใหม่ ที่ไม่มีวันจบสิ้น กรเดินผ่านทางเดินป่า เสียงใบไม้กรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า กลิ่นดินชื้นและความเย็นของต้นไม้โอบล้อมเขาไว้ ทุกก้าวที่ก้าวเดิน เขารับรู้ถึงความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ เหมือนได้ยินเสียงหัวใจของโลกใบนี้เต้นร่วมกัน ความสงบลึกในใจไม่เคยพรากจากเขา แต่กลับเข้มแข็งขึ้นทุกครั้งที่หยุดฟังเสียงเงียบ เขานึกถึงอินทรีย์ ห้า ที่เป็นเหมือนปีกของอินทรีย์ใหญ่ ช่วยให้จิตใจของเขาบินสูงและมั่นคง ไม่ต้องมีพิธีกรรม ไม่ต้องอยู่ในวัด แค่เพียงฝึกใจให้แกร่งและสงบ กรยิ้มอย่างสงบนิ่ง พร้อมกับก้าวเดินต่อไปในเส้นทางที่เขาเลือกเอง ใจแกร่งดุจอินทรี พร้อมเผชิญทุกสิ่งอย่างไม่หวั่นไหว เมื่อพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้า ท้องฟ้าสีทองค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม แสงดาวระยิบระยับเจิดจ้าเหนือศีรษะ กรหยุดยืนอยู่ริมทาง ลมหายใจของเขาเรียบง่ายและลึกซึ้ง ใจสงบดุจน้ำในลำธารที่ไหลเอื่อย แต่ไม่เคยหยุดนิ่ง เขารู้ดีว่าเส้นทางแห่งการฝึกจิตใจนี้ไม่มีวันสิ้นสุด แต่เขาก็ไม่หวั่นไหวอีกต่อไป เพราะเขาได้ค้นพบสูตรลับของตัวเอง อินทรีย์ห้าที่ไม่ต้องออกบวชก็แกร่งได้ ในความเงียบนี้ กรยิ้มอย่างพอใจ พร้อมก้าวเดินต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และจิตใจที่สงบสุขอย่างแท้จริง ชีวิตนี้จึงเป็นการเดินทางของการเติบโต ที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่เต็มไปด้วยแสงสว่างแห่งปัญญา และความรักที่ไม่เคยดับ และนี่คือเรื่องราวของกร ผู้ที่พบความแกร่งแท้จริงในใจตัวเอง โดยไม่ต้องออกบวช แต่บวชใจด้วยตนเองอย่างสง่างามและนิรันดร์